เรียนท่านคณะกรรมการประเมินรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ปีการศึกษา 2562 กิจกรรมผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมโรงเรียนขยายโอกาส ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ดิฉันนางณัชยา พรหมสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปะโค สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ให้โอกาสโรงเรียนบ้านปะโค ได้นำเสนอผลงานที่ประสบผลสำเร็จในการบริหารสถานศึกษา ที่ได้ร่วมคิดร่วมทำกับคณะคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาครูในชุมชน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เป็นที่ยอมรับในชุมชน โดยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน การพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ DLIT รูปแบบนานาโมดูลโมเดล โรงเรียนบ้านปะโค ขั้นที่ 1 สภาพปัจจุบันปัญหา ครูโรงเรียนบ้านปะโค 80%สอนไม่ตรงวิชาเอกที่เรียนมา มีเพียง20%ที่สอนตรงวิชาเอก ครูส่วนใหญ่ไม่มีเวลาในการเตรียมสื่อการเรียนการสอนและแบบประเมิน ขาดแคลนงบประมาณในการจัดเตรียมสื่อการเรียนการสอน อายุเฉลี่ยคุณครู 53 ปีขึ้นไป ซึ่งถือว่าอยู่ในช่วงวัยที่สูงวัย ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนยังไม่เป็นที่น่าพอใจคือต่ำกว่าระดับชาติ จึงได้คิดและพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน การพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ DLIT รูปแบบนานาโมดูลโมเดล โรงเรียนบ้านปะโค ขั้นที่ 2 การออกแบบโมเดล โดยการทำโมเดลในครั้งนี้เราได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เริ่มจากการทบทวนวรรณกรรม ศึกษาทฤษฎี แล้วก็ศึกษาบริบทของสถานศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหา ความคาดหวังของชุมชน ร่วมกันสังเคราะห์จนได้รูปแบบของนวัตกรรม นานาโมดูลโมเดล โรงเรียนบ้านปะโค ขั้นที่ 3 การดำเนินการตามแนวในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ DLIT ได้รูปแบบนานาโมดูลโมเดลดังนี้ N1 หมายถึง Network คือเครือข่ายในการบริหารงานร่วม เช่นกลุ่มโรงเรียนเครือข่ายใกล้เคียง องค์กรในชุมชน วัด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สถาบันอาชีวศึกษา A1 Active Learning คือการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนลงมือปฏิบัติจริง เช่นการสอนแบบโครงงาน การสอนแบบทดลอง การสอนแบบบทบาทสมมุติ N2 หมายถึง Instructional Media คือการใช้สื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย สื่อวัสดุ สื่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ โรงเรียนเรามีห้องคอมพิวเตอร์ 3 ห้อง 89 เครื่อง ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ เราส่งเสริมให้นักเรียนสร้างแอปพลิเคชัน เพื่อเผยแพร่ผลงานของโรงเรียนและขายผลิตภัณฑ์ของสถานศึกษา A2 After Action Review คือการทบทวนหลังการปฏิบัติ เพื่อให้ข้อมูลนำมาปรับปรุงการทำงานให้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน การนำนวัตกรรมไปใช้ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ DLIT รูปแบบ นานาโมดูลโมเดล โรงเรียนบ้านปะโค โดยได้ดำเนินการ 1. จัดทำ MOU ระหว่างผู้อำนวยการโรงเรียนกับครูผู้สอน 2. จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนการเรียนรู้ผ่าน DLIT ทั้ง 5 โมดูล จัดกิจกรรมหลากหลายรูปแบบ 3. นิเทศติดตามผลการดำเนินงานตามรูปแบบโมดูลโมเดล ขั้นที่ 4 การประเมินผลโดยการใช้ผลการประเมินแบบ 10 โมเดล โดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยครู นักเรียน ผู้ปกครอง ผลการประเมินผลอยู่ในระดับดีมาก จากการใช้นวัตกรรมตั้งแต่ปีการศึกษา 2560 ถึง 2561 ส่งผลให้คุณภาพโรงเรียนบ้านปะโค ผลสัมฤทธิ์สูงกว่าระดับชาติทั้งระดับประถมศึกษาปีที่ 6 และมัธยมศึกษาปีที่ 3 ขั้นที่ 5 การเผยแพร่นวัตกรรม ครั้งที่ 1 นะคะ การเผยแพร่ทางงานสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ทุกโรงเรียนในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 จำนวน 194 โรงเรียน งาน Educa 2017 เมืองทองธานี การศึกษาดูงานจากผู้บริหารสถานศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 และโรงเรียนที่มีความสนใจ กิจกรรมการแข่งขัน OBEC Award ระดับชาติครั้งที่ 8 ปีการศึกษา 2561 นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 67 จำนวน 5 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง รางวัลเหรียญทองระดับชาติงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 68 จำนวน 5 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน ผลงานที่เกิดขึ้นต่อสถานศึกษาจนได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 โรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการเรียนการสอนการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ DLIT ระดับภูมิภาค 10 รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ สถานศึกษายอดเยี่ยมประเภทโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยมปีการศึกษา 2561 ต่อชุมชนปีการศึกษา 2560-2561 ชุมชนมีโรงเรียนที่มีคุณภาพ ที่พัฒนาบุตรหลานได้ครบถ้วนตามหลักสูตรสถานศึกษา จากการใช้นวัตกรรมนานาโมดูลโมเดล ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้โอกาส นำเสนอนวัตกรรมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา บนความขาดแคลนครูที่สอนตามวิชาเอกไม่ได้ สำหรับโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา หวังเป็นอย่างยิ่งว่า นวัตกรรมนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจ ที่จะแก้ปัญหาเกิดขึ้นเหมือนโรงเรียนบ้านปะโค ขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ